ข้างหลังเป็นน้ำ
เนี่ยหลังสุดท้ายเลยที่ผมอยู่อ่ะ
แหลมเข้ามาอย่างนี้ หมดเลย
เนี่ยหมู่บ้าน โฮมสเตย์หมู่บ้านนะ เนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายนะ มีถนน อบตสร้างให้ด้วยมอไซค์วิ่งได้ เนี่ยระยะทาง
อ๋อหลังคาแล้วสุดแค่นี้เลย
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
เนี่ยใต้แล้วก็สร้างหลังคา
เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรเหรอ
หลังคาเห็นปะหลังคาบางแดด
ที่นี่ก็มีทุเรียน
เนี่ย
ปลูกทุเรียนด้วยนะที่นี่อ่า
อ่าเมื่อวานเห็นต้น
เขาบอกในเกาะนี่มีทุเรียนด้วยอ่ะแต่ไปซื้อที่ไหนไม่รู้
ยังไม่โต
ที่ที่พัก
อ๋อ
ไม่
เอาทุเรียนบางกรวยมาถูกบ้างล่ะ
พ่อพ่อเขาบอกว่า
ทุเรียนนนท์ทุเรียนนนท์
เนี่ยพ่อเขาบอกว่าทริปทริปวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาสั่งทุเรียนไว้
อืม
เออแล้วก็เขาเก็บเนี่ยเก็บวันที่ยี่สิบนี่แหละเขาบอกว่าสองสามวันมันจะสุก
เกาะแกะ
เขาสั่งไว้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมลงว่ายนะคะ เรือเข้าไม่ถึง
ไม่เด็ก ตื้นน้ำตื้น
น้ำตื้นน้ำตื้น
ใครจะต่อ support
หยี
เออเกาะเออเกาะปันหยีเกาะกระดาษ
เกาะปันหยีเกาะกระดังเกาะตะปูไง
เออ เกาะปันหยี
เจมไปแล้ว
เกาะตะปูก็
ไม่พี่ไดโนเสาร์เหรอ
เขาพิงกันไง
เขาพูดแต่
อ่าวพังงา
เจมบอล
เจมบอล
เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไงเกาะตะปู
ขับพิงกัน
เกาะตะปูนะไปมาตั้งแต่เด็ก
จริงเหรอ
ๆบวชเนนด้วยตอนนั้นอ่ะ
ถ่ายที่นี่เหรอ
ภาคไหนครับ ภาคล่าสุด อ๋อเหรอ
น้ำบวชเนนอยู่อ่ะ
ภาคล่าสุด
แล้วก็พามาเที่ยว สิชนนครศรีธรรมราชเกาะสมุย เกาะตะปูเขาพิงกันเกาะปัญญี
แต่มันไม่ได้บอกเป็นใครไงในหนัง
ต้นบวชเนนครั้งแรกอ่ะ
หนังมันบอกเป็นประเทศอื่น
อ๋อไม่ให้เครดิต
เนี่ย โฮมสเตย์ที่อยู่เนี่ย
บางทีบอกไม่
เห็นว่าอยู่กลางทะเลโอ้ยน้ำลงไปเยอะเลยนี่หว่า
ไม่ได้ถ่ายค่าครองชีพมันต่ำ
สะดวกกว่า
อำนวยความสะดวก
ความสะดวกสบายดี
เนี่ย
สะดวก
แต่แค่มันบอกว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่งในภูมิภาคเอเชียอย่างเงี้ย
แล้วแต่
เรื่องฉากมันไม่สนใจอยู่แล้ว
เรารัฐบาลเราสนับสนุนไงเราอยากให้คนเข้ามา
production มันต้องจัดจัดนั่นน่ะ
บางประเทศมันห่วงไง
หมู่บ้านเกาะกูด
หารถจัดหานู่นนี่นั่นน่ะ
ไม่ที่อะไร
วิ่งอ้อม
มาอย่างเดบีดอ่ะ
ไงเพราะว่าตรงนี้มันตื้น
เนี่ย
แต่ก็เข็ดไปเลยนะนั้นพังเลยหาด
ชาวประมงด้วย
มันเซ็ตใหม่หมด
เนี่ยนอนตรงเนี้ยกลางทะเลเลยนะ
กุหลาบดอกนี้
หมู่บ้านไร้แผ่นดิน
ใช่
หมู่บ้านไร้แผ่นดินไง
จันทบุรี
ไอ้ป้างเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้นะกินในเรือขึ้นไม่ได้หรอก
เหรอ
ตื้น
จริงๆที่บอกเขาว่าไป